ป้าตัวไปเฮ็ดจังได๋ธรรมดา
เบ็ดนี่เขา
มาคักมาแน่แถวบ้านนี่ผมถือว่าพรานเตี้ยไอ้ดีตัวนี้พี่น้อง
เขาหาบ่คือเจ้าหาได้เถา
ตัวปลาฝีมือไอ้ดีตัวนี้
เอ้ ยสองตัวเท่ากันเลย
ป้า เผา
สมชื่อว่าพรานเตี้ย
ป่าได้เป็นเผาคนเด้
<laughs>
เผาสู้กัน
เขาสุกจังเอาเขาเมียให้ยายเนาะ
ไปย่ายน้ำไปย่ายบัวลอย
เพิ่งไปหาเพิ่งสิมาเฮ็ดซื้อกินละสู้บัดนี้เอ้า
คนดังนี่เหมือน
อืม
เป็นคนดังว่า ที่กัดมือดี นั่น เขายังหอดเร็วบ่ มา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  เฮ้ยได้การแล้วไฟ
นี่แหละครับพี่น้องครับ อยู่บ้านเฮาก็ได้ก็หากินหายากก็พอได้อยากได้กินอยู่เห็นว่าก็ได้
น้ำมันเลิกโพดสิเอาแหก็ได้เอาเบ็ดไปถึงล่องมือใส่ตัวมันหมานตัวนี้
ตัวปลาตัว
มันบ่ค่อยได้ตีนมั้งมันก็กัดเร็วอยู่ บ่ค่อยได้นี่
ท่านประธานบ่มีปัญญาหรอกครับ เราบ่แม่นพราน
มันสิลงน้ำก็น้ำเลิกโพดท่วมหัว
เราบ่แม่นพรานเราเป็นพราน
น้ำมันไหล
ท่านประธานเราเป็นพราน พรานเมีย อันนี้
เจ้าสิมาพานตาข่อยนี่
พรานลูกพรานเมีย
ก่อนได้พานลูกพานเมีย
พอดีละแบ่งไปย่ายตัวหนึง โอ้ยลูกชายเราหาได้ เดี๋ยวซุปเนี่ยเอาไปให้แม่กินให้ยายกิน เทปทอง
หมดแล้ว
เอ้ย เราคือสิดีใจเนาะ
เขาป่า
แม่นตัว มาพี่น้องครับบาดนี้ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วโอ้ย นี่ ให้แม่ยายตัวนึงตัวนึงเขาก็เอาไปถ่ายเฮ็ดกอกอ เฮ็ดทำกอกอตอนเย็นของเรา เราเอาผมอยากให้ยายบัวลอยครับ
ครับ แล้วยังกินเขาแต่เป็นบ่ทันสิบ่ทันเล่า
มันสิบ่ทันเล่าไปบ้านนี้
ไปฮอดสิว่าโอ้ยอิ่มแล้วสิว่า
เราจำไป
ไป ไปว่าบ่ไปเราครับเรา หน้าบ้านเจ้าหน้าบ้าน เข้าไปหรือบ่เอาเข้าไปเลย แม่เขาก็บอก
ว่า
เอาปลา
ไม่หยังล่ะ
เอาปลา
เขาป่า
ตกปลามือได้เอาปลาครับมาให้ บอดมันก็กระโดด
เออดีเลยโลดเท่
โอ้ โอเค พอดี ยายซื้อแมงแข้งไว้แมงแข้งไปน้ำตำแก้วเห็นยายแดงตำแก้ว
น่ะมันแข็งผักกระโดนกับปิ้งปลาพี่น้องมาคักมาแน่แท้บาดนี้พูนะ
มาพี่น้องครับบาดมาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ยเบิ่งกันนะเฒ่า
ว้า
หยุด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 
คุณน่ะ
เกิดยังไงมาละ
ผักกระโดนใหญ่ๆ ไปอะไรกันเนาะกินปิ้งปลามาเด้อ
ตุ้ยป่ะ เอาพันเตี้ยนำบอสผู้ไปหาเนี่ย
ว้าย กองเสียเสียแดงๆมันว่าโอ้ยมานบ่นอมานบ่นอท่านจัดให้
คุณพูด
เอาพักกัน ไปกระโดดน้ำ
กระโดดน้ำมันแสบได้ปิ้งปลา เข้ากัน อันผู้หาบ่หมานนั่นกินแตะแก้วก็ผักนั่นล่ะ นี่
ขอกินน้ำแน่
น่าแซ่บมัน
อย่าว่าเด้อไปรวยใส่ๆมัน
ว้ายคุณน่ะ มา อย่าว่าเอาเปรียบหมู่ดอก
บ่หมานหากินแต่ของมันดี มันแซ่บ
โอ้จงตับไปซื่อๆนี่กินมันก็น่าจังหน่อย
กินน้ำมันเนาะ
คันปิ้งปลาแล้วไปหาไม่กินรวด
เออ
แม่น บ่หาแต่ผักอีหยังเกาะผักบักเบนบ่
เป็นน้ำ
กินแบบนั่งติดเลย ยืนกินเลย
แบบนี้
ลงไว้ให้น้ำเนี่ยเด้อ ทิมก็ได้ได้กล้องนี่
ตรงละแก้มมันไว้ให้ยายแดงแก้มมันไง
กินหลายคนแซ่บดิพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับครับ แย่เดียกแล้วก็หิวเข่าวคือกันมือกล้องกลาง
ยันมันก็เรา
หิวตัวเนาะ
ครับ พ่อคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ